การฝึกอบรม การฝึกอบรมผู้ใช้จะต้องเป็นงานขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญในการติดตั้งระบบสารสนเทศ และเตรียมพร้อมสำหรับการใช้งานระบบใหม่ เพื่อการอบรมผู้ใช้จะต้องเป็นทุนที่สำคัญอันหนึ่งในการพัฒนาระบบสารสนเทศ ปกติของการฝึกอบรมผู้ใช้ในแต่ละครั้ง จะประกอบไปด้วยขั้นตอนต่างๆ ต่อไปนี้ ขั้นตอนการฝึกอบรม หนึ่ง กำหนดงานของผู้ใช้ ทีมงานฝึกอบรมจะกำหนดงานผู้ใช้แต่ละคนต้องการทำงาน และเกี่ยวพันกับระบบใหม่ที่พัฒนาขึ้น โดยพิจารณาจากข้อมูลและบุคคลที่เกี่ยวข้อง สอง กำหนดสิ่งที่ต้องฝึกอบรม โดยเฉพาะการกำหนดสิ่งที่ผู้ใช้จำเป็นต้องรู้กัน ทักษะที่สำคัญ ผู้ใช้สามารถที่จะพัฒนากับระบบให้ประสบความสำเร็จ สาม เตรียมความพร้อม ตรวจสอบอุปกรณ์และความพร้อมในการฝึกอบรม โดยพิจารณาสิ่งอำนวยความสะดวก และอุปกรณ์ต่างๆที่จำเป็นในการฝึก เช่น ห้องฝึกอบรมคอมพิวเตอร์ โปรแกรมทดลอง และเครื่องฉายภาพ เป็นต้น ถ้ามีสิ่งใดหนึ่งไม่สมบูรณ์ก็จะต้องทำการจัดหาหรือแก้ไขก่อนทำการอบรม สี่ จัดอบรมโปรแกรม จัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับการฝึกอบรมเข้าด้วยกัน เช่น อุปกรณ์วิทยากร วัสดุต่างๆ และตารางฝึกอบรม เป็นต้น การฝึกอบรมบรรลุเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ ห้า การดำเนินการฝึกอบรม เริ่มการฝึกอบรมตามแผนที่วางไว้ โดยมีผู้รับผิดชอบคอยดูแล และแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่อาจจะเกิดขึ้น ผู้เข้ารับการอบรมอาจจะมีข้อคิดเห็น หรือข้อเสนอแนะต่อการฝึกอบรม ซึ่งผู้จัดการฝึกอบรมไม่ควรที่จะมองข้าม เพราะอาจเป็นสิ่งที่ช่วยปรับปรุงการฝึกอบรมให้ดีขึ้นในอนาคต หก ติดตามผลและฝึกอบรม ต้องการดำเนินระหว่างและหลังจากการฝึกอบรม โดยดำเนินการเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยติดตามตรวจสอบว่าผู้เข้ารับการอบรมสามารถปฏิบัติงานกับระบบใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่ การฝึกอบรม ระบบสารสนเทศที่ประสบความสำเร็จจะต้องทำการฝึกอบรมให้กับผู้ใช้ ผู้จัดการ และบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับระบบ เนื่องจากความพยายามในการพัฒนาระบบทั้งหมดขึ้นอยู่กับการที่บุคลากรมีความเข้าใจในระบบ และรู้จักการใช้ระบบงานอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งการจัดการฝึกอบรมควรจะฝึกอบรมเป็นกลุ่มด้วยโปรแกรมการฝึกเฉพาะเจาะจง จัดให้มีการเรียนรู้ด้วยการฝึกทำ เตรียมวัตถุสำหรับการฝึกอบรมที่มีประสิทธิภาพ และสถานที่ที่สามารถจัดการอบรมให้ดี ต้องกำหนดว่าจะให้ใครเป็นผู้จัดฝึกอบรม ซึ่งมีทางเลือกหลักๆ คือ ทางเลือกหลักผู้จัดฝึกอบรม การฝึกอบรมโดยผู้ขาย ถ้าเป็นซอฟต์แวร์หรือฮาร์ดแวร์ที่มีการจัดซื้อ การอบรมมักจะกระทำโดยผู้ขาย ผู้ผลิต ผู้จำหน่าย ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรสืบถามวันให้ระบุไว้ในใบเสนอราคาของผู้ขาย แหล่งฝึกอบรมจากภายนอก อาจมองหาการฝึกอบรมซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์จากหน่วยฝึกอบรมอิสระจากภายนอกได้ ถ้าการฝึกอบรมจากผู้ขายนั้นไม่เหมาะสม หรือองค์การไม่สามารถจัดการฝึกอบรมเองได้ ที่ปรึกษาการฝึกอบรมจากภายนอกก็เป็นอีกทางที่ดีหากการตัดสินใจที่จะใช้แหล่งการฝึกอบรมภายนอก ควรติดต่อกับธุรกิจจัดอบรม ขอดูข้อมูลอ้างอิงจากลูกค้า จากแหล่งที่ไม่มีวัตถุประสงค์ในเรื่องของการค้ากำไร การฝึกอบรมภายใน บุคลากรไอทีและผู้ใช้ โดยปกติการร่วมกันรับผิดชอบในการพัฒนาและดำเนินการอบรมสำหรับซอฟต์แวร์ที่พัฒนาขึ้นภายในองค์กร ถ้าองค์กรมีหน่วยงานช่วยเหลือ บุคลากรที่ทำหน้าที่นี้จะเป็นผู้ใช้ เมื่อการฝึกอบรมเสร็จสมบูรณ์แล้ว องค์การควรจะทดสอบสมบูรณ์การจำลองสถานการณ์ ซึ่งเป็นการซ้อมใหญ่สำหรับผู้ใช้และบุคลากรไอที จะเป็นประสบการณ์ที่มีค่าและสร้างความมั่นใจให้กับระบบใหม่ วิธีการฝึกอบรม ปกติวิธีการฝึกอบรมให้ผู้ใช้สามารถที่จะปฏิบัติกับระบบสารสนเทศที่พัฒนาขึ้นใหม่ได้อย่างถูกต้องให้มีประสิทธิภาพนั้น พร้อมที่จะแบ่งได้ สาม วิธีการคือ หนึ่ง การฝึกอบรมโดยใช้วิทยากร เป็นวิธีที่ยอมรับกันว่าได้ผลดีต่อการฝึกอบรมผู้เข้ารับการอบรมสามารถที่จะเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพเมื่อได้มีโอกาสปฏิสัมพันธ์ด้วยกันกับวิทยากรโดยทั่วไปแล้ว วิธีการที่วิทยากรใช้ในขณะทำการฝึกอบรม ได้แก่ การบรรยาย การอภิปราย และการสาธิต เป็นต้น สอง การฝึกอบรมด้วยตนเอง โดยปกติแล้วโปรแกรมที่ใช้งานต่างๆ จะต้องมีคู่มือการใช้เป็นส่วนหนึ่งของชุดโปรแกรม ซึ่งคู่มือดังกล่าว ผู้ใช้สามารถที่จะนำมาศึกษาเพื่อจะสามารถใช้งานโปรแกรมได้ ในปัจจุบันเทคโนโลยีต่างๆ ได้พัฒนาขึ้นและถูกนำมาใช้พัฒนาเป็นสื่อในการอบรมของตัวเอง เช่น วิดีโอที่เป็นการแนะนำการใช้โปรแกรมต่างๆ ที่ผู้ใช้สามารถที่จะเปิดดูและปฏิบัติตามได้ นอกจากนั้นแล้วเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ได้ถูกพัฒนาขึ้นอย่างมากและนำมาใช้ในการฝึกอบรมอย่างแพร่หลาย ซึ่งที่เรารู้จักกันคือการฝึกอบรมโดยอาศัยคอมพิวเตอร์ สาม การฝึกอบรมอย่างไม่เป็นทางการ เราจัดการฝึกอบรมเป็นทางการแล้ว การฝึกอบรมสามารถเกิดขึ้นอย่างไม่เป็นทางการ เช่น เมื่อผู้ใช้มีปัญหาเกี่ยวกับการทำงานของโปรแกรม ก็สามารถโทรศัพท์ไปสอบถามบริษัทผู้ผลิตหรือผู้ขายโปรแกรมเพื่อขอคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น หรือหน่วยงานบางแห่งที่มีการระบบเครือข่ายก็อาจจะใส่ข้อแนะนำ ข้อคำถาม คำตอบในกระดานข่าวอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อให้พนักงานสามารถเรียกดูได้เมื่อต้องการ หรือบางแห่งอาจจะใช้โทรศัพท์ การประชุมทางไกล หรือวิธีอื่น ๆ เพื่อวัตถุประสงค์ของการฝึกอบรมและการพัฒนาบุคลากร